ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้เศษส่วนกับร้อยละต่อนะคะ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ ต่อเลย ดูจากข้อนี้นะคะจากตาราง แสดงจำนวนนักเรียนชั้นป .5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือชนิดต่างๆวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ การหา ให้ตัวเลขมาแบบนี้แต่ให้ตอบเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ จากโจทย์นี้นะคะ เอาดูทีละข้อ ดูข้อนี้นะคะดูนะคะการ์ตูน นะคะ เศษ4ส่วน5เวลาคิดให้ตอบเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์คิดยังไงก็คือเศษ4ส่วน5นี่คือวิธีคิดนะคะ ก็คือหาตัวเลขมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ ที่คูณ5คูณอะไรเท่ากับ100ก็คือ5คูณ20ถ้าคูณ20ก็คือเท่ากับทั้งเศษทั้งส่วนก็คือเศษ80ส่วน100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบร้อยละ80หรือ 80% ใช่ไหมคะสำหรับข้อนี้ ดูข้อถัดไป วารสารวิทยาศาสตร์นะเศษ1ส่วน2เวลาคิดก็คิดเหมือนกันเลย เอา2คูณอะไรเท่ากับ100ก็คือ2คูณ50ใช่ไหมคะ เอาเพราะฉะนั้นเศษ50ส่วน100ก็คือร้อยละ50หรือ 50% สำหรับข้อนี้เอาข้อถัดไป เรื่องลึกลับสอบสวนเอาเศษ1ส่วน10เอาต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ100ก็คือหาตัวเลขมาคูณคือ10คูณ10เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษ10ส่วน100สามารถตอบได้เลยก็คือร้อยละ10หรือ 10% ข้อถัดไปหนังสือประวัติศาสตร์เศษ7ส่วน20คูณ5ใช่ไหมคะ20คูณอะไรเท่ากับ100ก็คือ35ส่วน100สามารถตอบได้เลยเหมือนกัน 35% หรือร้อยละ35ข้อถัดไปนวนิยาย3ส่วน50คูณ2ใช่ไหมคะเพราะ50คูณ2ได้100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบร้อยละ6หรือ 6% ใช่ไหมคะเอาข้อต่อไปสารคดีจากตารางเมื่อกี้นะคะครูย่อยออกมา18ส่วน25 25คูณอะไรเท่ากับ100ก็คือ25คูณ4ใช่ไหมคะเท่ากับ8 4 32 4 1 4 72ส่วน100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบร้อยละ72หรือ 72% คราวนี้ครูให้ทำแบบฝึกหัดข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ลงในสมุดนะคะ นักเรียนฟังดีๆนะคะ ครูให้ทำลงในสมุด โจทย์ไม่ต้องลอก ให้เฉพาะตอนตอบ อย่างเช่นข้อ 1 ตอบเท่าไหร่ เขาถามว่า จำนวนนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬา ปิงปองคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ให้นักเรียนไปคิดในเศษกระดาษ เอาปิงปอง สมมติว่านี่เศษกระดาษของครู เศษ2ส่วน5เพราะฉะนั้น5คูณอะไรได้100ก็คือ5คูณ20ใช่ไหมคะ ก็คือได้40ส่วน100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 40% เสร็จแล้ว1ข้อสำหรับวันนี้นะคะ ครูให้ทำ5ข้อนะคะ ฟังดีๆนะ ให้ทำ5ข้อ โจทย์ไม่ต้องลอก เขียนเฉพาะคำตอบ 1 2 3 4 5 เสร็จ แค่นั้น แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน โน้ตตัวนี้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดี